สวัสดีครับ ผมแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับ โอ้ วันนี้ เอาเรามาดู เจ้าศักดิ์สุพรรณการช่างพี่น้องโอ้ มาดูพื้นที่เข้านาครับผมลำบากจริงๆ เอาเรามาดูโชเฟอร์จะเข้ายังไงครับผม เอา โอ้โซ่ก็ขบกันครับพี่น้องเอา โอ้ มีอันนี้ก็ต้นไม้ครับผมอันนี้ก็ต้นไม้เลยจะเข้ายังไงครับ เอาปล่อยข้าวก่อน รถหนักครับบิดตัวไม่ได้ เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าเจ้าศักดิ์สุพรรณจะเข้ายังไงครับผม โอ้มีแต่ป่าไม้พี่น้อง เอาเดี๋ยวรอปล่อยข้าวก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอาหลังปล่อยข้าวออกแล้วเรามาดู โอ้ ยากลำบากมากพี่น้อง ทางเข้านาเอา โซ่ขัดครับ โอ้ ฝีมือครับ โอ้ เราจะเข้ายังไงครับเนี่ย <laughs> เดินหน้าหน่อยรถดำ โอ้ เอา ถอยหลังเข้าครับพี่น้อง เอา สุดยอดครับ โอ้ถอยลงไปต้องเหยียบข้าวแน่นอน โอ้ เสียงโซ่ออดแอดออดแอดเลย เอา ดูครับพี่น้อง โอ้ เอา ถอยหลังลงครับ เอากว่าจะได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอา ทางเข้าดูครับพี่น้องมีแต่ต้นไม้เอา เจอรถใหญ่ด้วย โอ้ ขับเข้าว้าวุ่นเลยครับ จะเอาไงดี เอา บิดซ้ายบิดขวาก็ไม่ได้ เอา เอา โอ้ นี่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง ดูทางเข้าดิ โอ้ เอา ไม่ได้ครับ เดินหน้าเข้าเหมือนเดิม โอ้ เอาไง เกี่ยวข้าวโพดดีไหม เปลี่ยนใจเกี่ยวข้าวโพดเลย โอ้ ขับฝีมือครับผม ได้แล้ว แจ๋วเลยทีนี้ โอ้ เออ เออ โอ้ โอ้ ทางเข้าพี่น้อง พอดีกับปากพอดีเลย โอ้ เจอต้นตาลพี่น้อง ไม่ได้ มีดตัด มีดตัด ลุงเอามีดมาเนี่ย มีบ่ โอ้ <laughs> คนขับร้องโอ้เลยครับ
มาเมียบที่นี่รถเนี่ย รถ 10 ล้อน่ะ ไม่มือน่ะ
ลุง พี่เอามีดมาตัดไอ้ง่าตาลพี่ อันนั้น
ขอทั้งนี้ปากขาวออกทั้งคุณทั้งดอกเองห้อยจะดัง บอกให้เขาทั้งคุณว่าอีนี่หัวจ้องตาล
นึกว่าจะไปเกี่ยวข้าวโพดเมื่อใดเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ด้านเขาอยู่ในแท็กอัดเพื่อเลยติ่งคิกเอาเลยนะ โอ้ย มาแล้ววะ พากันเลย เออ
เอา ตัดต้นตาลอยู่พี่น้อง <laughs> พื้นที่นาครับผม
อ๋อ แสดงว่ารถไฟกอง
นาเล็กยังไม่พอครับผม เจอพื้นที่แบบนี้ โอ้ นี่แหละครับ พื้นที่บนโคกครับ ต้องทำใจหน่อย รถเกี่ยวเรา ไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ โอ้ <laughs> ตกหลุม พี่น้อง
มีดวงดำนะอยู่
นู่นครับ ดูครับ มีแต่ต้นไม้ครับพี่น้อง มีแต่ป่าครับ ข้าวอยู่บนโคกครับ โอ้ แต่ว่าเกี่ยวได้ราคาครับผม ไร่ละ 700 โอ้ 700 ก็ถือว่าถูกอยู่นะ ถ้าจะเจอพื้นที่นาแบบนี้ <laughs> ขนาดคนขับยังร้องโอ้เลยครับพี่น้อง เอา กำลังตัดต้นตาลอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าศักดิ์สุพรรณฟาสหน่อย เอา เดี๋ยว ตัดต้นตาลอยู่พี่น้อง โอ้ คลิปนี้ยาวแน่นอน
จอดล้อครับ เดี๋ยวมานี่มันจะเอาแล้ว
ได้หลายปะ
ในมันน้อยหนึ่ง
อุ้ย
พี่กี่อยู่พี่ ตอนผมเบิ่งเทื่อแรก ตอนที่พี่เหลิมลงไปเจ้าหันเหลือซ้ำนี่นั่นน่ะ
เออ
เจ้ามันจะเป็นอีเหลือพี่ได้ปะน่ะ
แล้วอีดอก
มันเป็นยันมานะเบิดแล้วพี่เหลิม
เอา กำลังเติมน้ำมันครับพี่น้อง
มันกับผมมาเว้ย
เอา อัดจาระบีก่อน โอ้ เดี๋ยวนี้แบบนี้เลยติ อัดจาระบีเอาตอนนี้
จะเป็นได้กี่ เป็นได้กี่
ขี่เติมน้ำมันแหละ
เดี๋ยวมันอาจจะ
เออ
ซีลกรุ๊ปบ่ไหวอะ
โอ้ แบบนี้ดีครับ
ยันซีลกรุ๊ปว่าดีอะไร ไปซ่อมแล้วกลับคืนมาใส่บ่ได้เลย
เอ้า กดบ่เข้าเกลือ ฟื้นไปนั่นสิ
รอนำอัดจาระบีแล้วครับพี่น้อง
ข้ามขึ้นเป็นมัดอะบอกเลย
มันไหนเบิ่ง เบิ่งถอดดู บีบบ่ แน่นบ่
ว่าแล้ว
ชิบหาย
เอา กำลังอัดจาระบีล้อนำอยู่ครับ
ผู้ใดไปอัด ผู้ใดเอาจาระบีใส่บอกเขาเอาใส่เด้อพี่เนี่ย
<laughs>
เรื่องมันเอาใส่อะ
เจอในประเขาขวางอยู่นี่นะ
อ่ะ ทีมงานวัยรุ่นครับ
เข้าเดี๋ยวไม่มี
ไม่เอา ผมไม่เอาจาระบีใส่บอกได้พี่น่ะ
อ๋อ มันจะติดที่ใช่วะ
เอา ติดยาก
ตกไม่เลยเพื่อหน่อย มันลุกไปแล้ว แล้วก็
รถไอ้พญาน้อยไปเกี่ยวใส่
เดี๋ยวเราท่านนะ
ทั้งคุณนะครับ
บ้านโคกพุ่นดิ
บ่อยู่ทางไปอบต. น่ะ
อ๋อ
โอ้ เกี่ยวจะให้เลย ก็เป็นลองฟองเลย เดี๋ยวรถไล่จนวิ่นละ มันเล่นดีมันตัดต้องกินอะไรอ่ะ
เลี้ยวจนวิ่นดิ เอา
ง่ายดอก ไม่ได้ไม้บุญหรอกนะ
เอาหลังจากเติมน้ำมันเช็คล้อนำแล้ว ลุย